เด็กๆมีความสามารถในการคิดและสร้างสรรค์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ วันนี้เราได้มาเจอกับการทดลองที่ทำให้เราเห็นถึงความสามารถและความฉลาดของเด็กๆที่สามารถแก้ปัญหาที่ดูเหมือนจะยากและข้ามขนาดไปไม่ได้แต่เด็กหญิงนี้ได้ทำให้เราเห็นว่าความคิดและความรู้สึกของเด็กๆมีความสำคัญมากเพียงใด ในวิดีโอที่ได้กลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์นี้เราได้เห็นว่าคุณครูได้ให้โจทย์ท้าทายสมองให้กับนักเรียนที่คือหยิบส้มออกจากแก้วน้ำโดยไม่ให้น้ำหกหรือกระเด็นลงบนจานเด็กๆทุกคนลองพยายามทำด้วยความตื่นเต้นแต่ก็เกิดขึ้นว่าน้ำหกออกมาเสมอจนกระทั่งเด็กหญิงคนหนึ่งมองเห็นทางออกที่แตกต่างจากทุกคน เธอไม่ได้ใช้มือพยายามหยิบส้มแบบเด็กคนอื่นแต่เธอกลับจ้องมองแก้วน้ำอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะใช้นิ้วจิ้มลงไปในแก้วและวนเป็นวงกลมทำให้น้ำเกิดเป็นกระแสวนเล็กๆและผลส้มก็ค่อยๆลอยขึ้นมาถึงขอบแก้วเองโดยอัตโนมัติจากนั้นเธอก็สามารถหยิบส้มออกมาได้อย่างง่ายดายและระมัดระวังโดยที่น้ำไม่หกแม้แต่หยดเดียว วิธีการที่เธอใช้มองเห็นปัญหาอย่างรอบคอบและคิดออกวิธีแก้ไขที่ชาญฉลาดนี้ได้ทำให้เราเห็นว่าการเรียนรู้ผ่านการทดลองจึงมีความสำคัญมากเพียงใดทั้งในการเติบโตของเด็กๆและการพัฒนาความคิดและความสามารถของพวกเขา แต่ถ้าพูดถึงการเรียนรู้ในโรงเรียนมีประเด็นเกี่ยวกับวิธีการเรียนรู้ที่แตกต่างกันอย่างมากหลายประเทศยังเน้นการท่องจำและการเรียนจากตำราแต่ก็มีหลายแห่งที่เชื่อว่าการเรียนรู้ผ่านการทดลองจึงจะทำให้เด็กๆได้เรียนรู้และเข้าใจอย่างลึกซึ้งมากขึ้น เด็กหญิงนี้ได้ทำให้เราเห็นว่าการเรียนรู้ผ่านการทดลองจึงมีความสำคัญมากเพียงใดและว่าการคิดและสร้างสรรค์มีความสำคัญมากเพียงใดในการเรียนรู้ทั้งในโรงเรียนและในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าพูดถึงการเรียนรู้ผ่านการทดลองจริง มีประเด็นเกี่ยวกับวิธีการที่แตกต่างกันอย่างมากหลายคนอาจจะมองว่าการเรียนรู้ผ่านการทดลองจริงนั้นเป็นวิธีที่ยากกว่าและต้องใช้เวลามากกว่าจึงเลือกที่จะเน้นการเรียนรู้จากตำราและการท่องจำทำให้พวกเขาไม่ได้เรียนรู้และเข้าใจอย่างลึกซึ้งเหมือนกับเด็กที่ได้ทดลองแก้ปัญหาส้มในวิดีโอนี้ คุณคิดว่าการเรียนรู้ผ่านการทดลองจึงมีความสำคัญมากขนาดไหมคุณเห็นว่าการเรียนรู้จากตำราและการท่องจำมีความสำคัญเท่าไหร่มีความคิดเห็นอย่างไรกับวิธีการเรียนรู้ที่แตกต่างกันนี้ชวนคุณให้เข้ามาคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลยที่นี่